อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปตีลีกกันต่อนะครับ เราไปต่อเนื่องกันเลยนะครับแบบเร่งเร่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคไป กำลังหลักของพี่เลยนะเจ้าโมโนสเตโกท็อปนะครับ ใช้อยู่ทุกรอบนะครับมีอยู่เจ็ดตัว โอเคตัวแรกไม่แพ้ทางนะ ของเขาจัดกินเนื้อลงสองตัว เราก็ ชาร์จก่อนเลยนะครับ ของเขามีสอง มีสองแล้วเขาจะทำอย่างไร เขาเก็บนะครับ แล้วเราก็ชาร์จสามไป โอ้โหเขาก็ชาร์จชาร์จสองกลายเป็นสี่เหมือนกันเนาะ มา ตีไหม อย่าเพิ่งตี โอเคเขาเก็บนะครับ เราก็ชาร์จสี่โจมตีสองดูดิว่าเขาไม่เข้านะอือหือติดบล็อกเขา เขาสะสมมากลายเป็นห้าแต้ม แล้วเขาจะตีไหม เราไปสะกิดเขาแล้ว ตีไหมตีไหม เขาเก็บนะ โอเคแล้วก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป โอ้เข้าสองแต้มเกือบนอนเหมือนกัน โอ้โหตอนนี้เขาชาร์จมาถึงเจ็ดแต้มแล้วนะ โจมตีเจ็ดเลยไหมอะ โจมตีเจ็ดเลย ได้โปรด โจมตีเลยไหม โอเคเขาโจมตีเจ็ดนะครับ แต้มเขาหมด โอเค นกเราลงสนามนะครับ เราก็จัด หนึ่งแต้มโจมตี แล้วก็ต้องป้องกัน สาม ชาร์จสี่ไป โอเค ปังเรียบร้อยตัวแรกเข้าไปนอนตัวที่สองลงสนาม โจมตีเรามาหมดไม่เป็นไรนะ จะเข้าแค่แต้มเดียว แล้ว แล้ว ยังไง เขาเก็บนะครับ เก็บอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองเสี่ยงตีเลยดีกว่า ตีเผื่อไปหน่อย โอเคเรียบร้อยเข้าห้าแต้มปังเรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายเขาลงสนามเป็นนกนะ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ากินพืชเราคอยปิดท้ายอยู่ เขามีเจ็ด โจมตีเท่าไหร่ โจมตีมาหกนะครับเหลือหนึ่งแต้มปัง อย่างนี้เดี๋ยวให้โมโนสเตโกท็อปจัดการเลยนะครับด้วยแต้มหกแต้ม ไปหกแต้มเต็มเต็ม เข้าห้าแต้มนะ ปังเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับได้สะสมแต้มเพิ่มนะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยสี่คะแนนนะครับอันดับอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบห้าของโล่เพชรนะครับ ไปรับของรางวัล ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงสองร้อยนะ ก็ยังดีดีกว่าได้หนึ่งร้อยไปต่อเนื่องกันเลยนะครับช่วงนี้ก็จะจัดเจ้าโมโนสเตโกท็อปลงสนาม เกือบจะทุกรอบนะ โอเค ชุดนี้ไป มาจะเจอใคร จะชนะหรือเปล่า โอ้โหตัวแรกเราแพ้ทางนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอก มา เราก็ ตีสองแต้มเรายังไม่ตายเราก็ อืมชาร์จก่อนนะครับ โอเคเขามีสอง ตีมาสองเรายังไม่ตายนะ แต่ตีไหมอ่ะ เขาเก็บนะครับ เก็บอย่างนี้ เราเปลี่ยนตัวกินเนื้อลงมาชนะทางเขาแล้วเราก็ชาร์จต่อเลยนะครับ ของเขาโอ้โหสะสมมาสี่แต้มเต็มๆ แล้วจะตีสวนไหมโอ้เขาเปลี่ยนตัวนะเอานกลงสนาม แล้วก็เก็บนะครับ อืม เรา เปลี่ยนตัวเจ้าโมโนสเตโกท็อปของเรา แล้วเราก็ชาร์จหมดเลยเหมือนกันนะ เขาเอามาป้องกันหนึ่ง แล้วก็ไปชาร์จกลายเป็นห้าแต้ม ห้าแต้มของเขาจะโจมตีสวนหรือเปล่าเขาเปลี่ยนตัวนะ แล้ว ไม่ทำอะไรอ่ะ อือหือ เปลี่ยนนกมั่งนะครับ แล้วก็ อืมชาร์จสี่โจมตีสามไปโอ้ยไม่ป้องกันด้วย อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิ โอเค โอ้แต่เขาชาร์จไปเพียบเลยนะ ชาร์จกลายเป็นแปดแต้ม แปดแต้มของเขา จะจัดการเรา ยังไงกี่แต้มเจ็ดแต้มนะเขาเหลือหนึ่งแต้ม โอเค ปังนอนเลยเรา เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวกินเนื้อมาจัดการเขาเนาะ ปึ๊บ เขาเหลือหนึ่งใช่ไหม ไป ปัง เรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้ายนกเขาลงสนามนะครับ อืม ตัวนี้ตัวแดงเลยเนาะ พี่ยังไม่มี ดี เอ็น เอ แดงยังไม่ครบนะครับ โอเค มีสี่ มีสี่แล้ว ยังไง เก็บหมดเหรอ เก็บหมดเลยอย่างนี้เราก็จัดเลยนะ ไป โอ้โห เข้าหกแต้มอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ไปกระโดดไปควนหน่อย ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบสองของคลิปนี้นะ ได้สะสมแต้มเพิ่ม กลายเป็น ปรึ๊บ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ของโล่เพชร รับของรางวัลกันดีกว่า ได้ ดี เอ็น เอ สองร้อย อีกแล้ว โอเค เราก็เหลือชุดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค รอบที่สามของคลิปนี้เนาะ โอเคเยี่ยม ตัวแรกเราชนะทางเขานะ เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ ของเขามีสองแต้ม มีสองแต้มแล้ว โจมตีสวนไหม หรือจะเปลี่ยนตัว หรือจะยังไง เขาเปลี่ยนตัวนะ เอากินเนื้อลงมานะ กินเนื้อลงมาอย่างนี้ แล้วเขาก็เก็บ เราก็ชาร์จต่อเลยนะครับ เราไม่ได้แพ้ทางนะ ตอนนี้เขามีสามแต้ม สามแต้มแล้ว เก็บนะครับ เก็บอย่างนี้แล้วก็ชาร์จสี่ โจมตีที่เหลือไป ไม่ป้องกันด้วย ปัง ครึ่งหลอด โอเค ตอนนี้เขากลายมาเป็นหกแต้มแล้วนะ มา หกแต้มแล้ว เขาโจมตีห้านะครับ ปับปับ เรียบร้อยเลยเรา โอเค เขาเหลือหนึ่งนะ เหลือหนึ่งอย่างนี้ เราก็ต้องจัด ปึ๊บ ป้องกันไว้ เผื่อเก็บตัวต่อไปนะครับ โอเค เข้าสองแต้มไป นอน ตัวที่สอง นกเขาลงสนามนะครับ อ่า เขาจะเปลี่ยนตัวไหม เขามีสี่แต้มจะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวครึ่งบวกครึ่งน้ำไหม เขาเปลี่ยนตัวจริงๆนะครับ เหลือสาม แล้วเขาก็เก็บนะครับ อย่างนี้เราก็สังเวยชีวิตไป เขาหนึ่งแต้ม ขอตอดนิดนึงก่อนจะที่จะไปหวันนะ เขามีหก ดูท่าเขาน่าจะโจมตีหกนะ โอเค เขาโจมตีหกนะครับ พอคิดว่าเราป้องกันสี่นะ ตัวสุดท้ายเจ้าโมโนสเตโกท็อปนี่ช่วงนี้เป็นพระเอกเลยนะ จัดลงหลายรอบมาก เกือบจะทุกรอบอะ แล้วเราก็ต้องป้องกันที่เหลือชาร์จไป เก็บตัวนี้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ รอบนี้นะ นกเขาลงสนามมาแพ้ทางเรา มีสี่แต้ม จะทำอะไรรีบทำนะ รอบหน้าผมใส่ท่าไม้ตายด้วยแต้มเจ็ดแต้ม มา ไม่ทำอะไรใช่ไหม มีสี่แต้มใช่ไหม เราก็จัดเลย เจ็ดแต้มถ้าไม่ตาย อืม เข้าหนึ่งแต้ม เอ้ย เข้าป้องกันหนึ่งแต้ม จะเหลือไหมอ่ะ ทะลุเกาะไปเลย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบสามของคลิปนี้เนาะ โอเค ได้เพิ่มเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็นอันดับที่ หกสิบ นะครับ โอเค รับของรางวัล ได้ ได้เหรียญ ได้ดีเอ็นเอดีกว่า โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อกันนะ ก็ อืม กินพืช ช่วงนี้กินพืชแนวหน้าของพี่ค่อนข้างจะเยอะนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ชุดนี้ โอเค ไม่ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ รอบนี้นะ เพราะตัวเด็กๆไม่ค่อยเก่งนะ อ่ะ ลองดู โอ้โห เขาจัด กินเนื้อสามตัว มา ชาร์จก่อนเลย ของเขามีสอง มีสองแล้ว โจมตีมาหนึ่งนะ ปัง โอเค เดี๋ยวเราก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จไปด้วย ตอนนี้เขามีสามแต้มนะครับ แล้ว แล้วยังไง เขาโจมตีสองนะ เหลือหนึ่งแต้ม ปัง อืม เปลี่ยนตัว เอามาสังเวยชีวิต ไปชาร์จเลย เอาเจ้าโมโนมาสังเวยชีวิตเลยนะ รอบนี้นะ ตอนนี้เขายังคงมีสามแต้มอยู่นะ เพราะเมื่อกี้เขาเอาไปป้องกัน แล้วเขาก็โจมตีหนึ่ง อย่างนี้ก็เยี่ยมนะสิ ปัง โอเค เราก็ชาร์จสี่ โจมตีสาม ไป เข้าสองแต้ม ไป อืม มีห้าแต้มนะเขาอะ ตอนนี้ แล้วโจมตีห้าเลยนะเราสินอน นอนสิเรา <laughs> โอเคเขาแต้มหมดนะครับ ไม่รู้ว่าจะแต้มพอถึงตัวสุดท้ายหรือเปล่า เลือดเขาค่อนข้างจะเยอะนะ ลองดู ปึ๊บ ต้องตีถึงสี่แต้ม แล้วก็ต้องป้องกันไว้ ที่เหลือชาร์จไป ไปนอนก่อนตัวแรก ตัวที่สองเขาลงสนามนะครับ จะโจมตีสี่แต้มไหม ตัวสุดท้ายเลือดเขา สี่พัน กว่า แต้มจะพอไหมเนี่ย พลังโจมตีเราก็ไม่เยอะ เขาโจมตีมาสี่นะ เข้าหนึ่งแต้มนะครับ แต้มเขาหมดนะ แต่เราเหลือแค่ห้าแต้มเองอะ แต้มจะพอไหมเนี่ย โอเค สังเวยชีวิตไป เพื่อสะสมแต้มชาร์จเพิ่มนะ ปัง เมื่อกี้รู้นะว่าเขาแต้มหมดอะ แต่เราไม่อยากตีนะ เพราะแต้มเราน้อยนะ ตอนนี้เขามีสี่ เขาโจมตีสาม อื้อหือ ทำไมไม่โจมตีให้หมดนะ ดูเหมือนแต้มจะไม่พอนะ อ่ะ ลองดู แต้มไม่พอครับ อือหือ ยังไงอะทีนี้ โจมตีสามเหลือหนึ่ง อื้อหือ ทำไมไม่โจมตีให้หมดนะ ผลต่างสี่แต้มเขาจะนอนไหมเนี่ย อ่ะ เราก็ต้องป้องกันสี่ไว้ เอามา เขามีสี่ โจมตีหมดสิ โอ้โห โจมตีสามอีกแล้ว ผลต่างสามแต้มเขาไม่พอ เราก็ต้องป้องกัน เอาลองชาร์จหนึ่งนะ ตอนรอบนี้ โอเค เมื่อกี้เข้าไปป้องกันนะ มีสี่ โจมตีสามอีกไหมอะ เขาโจมตีสามนะ โอเค ผลต่างสี่แต้มไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองโจมตีดู ปึ๊บ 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 โอ้โห แต้มไม่พอครับ ขาดนิดเดียว โอ้โห แต้มไม่พอ แพ้เลยรอบนี้ ต้องตีผลต่างถึงห้าแต้มนะ อื้อหือ เสียดายน่าจะชาร์จไว้อีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อสะสมกลายเป็นหกแต้ม โอเคครับ ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แพ้ไป อ่า เดี๋ยวเราลองไปต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจัดชุดเด็กๆลงบ้าง นี่ อ่า เราก็จัดกินพืชตัวนี้ ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้ แล้วก็กินเนื้อมา น่าจะพอไหวนะ มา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  โอเค มา โอ้โห แต่ตัวแรกเราแพ้ทางนะ แพ้ทาง เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ ของเขามีสอง อยากให้เขาโจมตีมาสักแต้มหรือสองแต้มนะ โอเค เขาโจมตีมาสองนะ อย่างนี้พออ่านแต้มเขาได้นะ รอบต่อไปเราก็กันสองนะ เพื่อค่อยๆสะสมแต้มชาร์จเพิ่ม มีสี่ เอ้ย มีสอง โจมตีมาหนึ่ง อ้าว เขาเก็บไปแล้วนะเนี่ย โอเค ได้เวลา อืม ชาร์จ สังเวยชีวิตนะครับ เขาสะสมมาสี่แต้ม และดูท่าเขาจะโจมตีสี่ โอเค เขาโจมตีสี่นะครับ ปัง นอนเลยเรา ตอนนี้เราสะสมมาเป็นเจ็ดแต้ม เขาแต้มหมด ปึ๊บ แล้วก็ต้อง ป้องกันไว้ โอเค ชาร์จด้วย สามแต้มก็ไปนอน ตัวแรกไปนอน ตัวที่สองก็ลุ้นให้เขาโจมตีเลยนะ ถ้าไม่โจมตีก็ได้ เราก็ชาร์จนะครับ เขาเปลี่ยนตัวนะ เอานกลงมา แล้วเขาก็โจมตีสามแต่ไม่เข้านะ เราป้องกันไว้สาม โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องสังเวยชีวิตสิตัวนี้ ไป ชาร์จสี่โจมตีหนึ่ง เข้าหนึ่งแต้มก็นิดเดียวเองนะสิ โอเค เขายังคงมีสี่นะครับ แล้วเขาก็โจมตีสาม ทำไม ไม่โจมตีให้หมดนะ เหลือไว้ทำไมหนึ่งแต้ม โอเค เราต้องโจมตีแล้วก็ทดไว้หนึ่งแต้มเนาะ ปึ๊บ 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 ชาร์จด้วย ไป เข้าสี่แต้มก็ ไปนอนนะ ไปนอน ตัวสุดท้ายกินพืชดีนะ พลังโจมตีไม่เยอะนะ มีสี่ มีสี่แล้ว โจมตีสอง ผลต่างสามแต้ม พออยู่ โอเค ไป จัดเลย ห้าแต้ม โอเค เข้าสามแต้มนะ ผลต่างพออยู่ครับ โอเคครับ ก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะ ได้สะสมแต้มเพิ่ม ได้ แปดร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็นอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ของโล่เพชร รับของรางวัล ได้ดีกว่า ดี เอ็น เอ ม่วง หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย ได้ไหม อือหือ หนึ่งร้อย อีกแล้ว โอเคครับ ก็ ตัวก็หมดแล้วนะ เหลือชุดนี้ดูท่าจะไม่ชนะ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็เข้มข้นนะ หลีกล่าเจ้า ERYOPS นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และเป็นกำลังใจในการล่าเจ้า ERYOPS ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ